เราอยู่กับ AMD RYZEN สาม สี่พันหนึ่งร้อย นำทีมและเป็นของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็มราคารับเอง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU ทั้ง สี่ สาขาไม่ว่าจะเป็นบางพลัดรามอินทราเดอะโฟลตรวมถึงนครนายกนั่นเอง ราคา หมื่นห้าพัน รวมส่งนี่ก็ถูกอยู่แล้วนะ นี่แถมแผ่นรองเมาส์ iHAVECPU ด้วยนะครับ แผ่นรองเมาส์ iHAVECPU ด้วย แล้วก็เกม Uncharted นะครับ เกม Uncharted ตรงนี้ ดังนั้น CPU ฮะจะเป็น AMD RYZEN สาม สี่พันหนึ่งร้อย ฮะ แล้วตัวการ์ดจอครับเป็น PNY GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ตัวนี้จาก PNY ผมเองจะลอง test ดูตอนนี้ณเวลานี้กับเกมแรกที่ชื่อว่า Warzone สองจุดศูนย์ นั่นเองครับท่านผู้ชมครับ Texture เป็น High ตรงนี้ Low Low Short Low Normal Full เอช ดี อุ๊ย Full เอช ดี Warzone สองจุดศูนย์ งั้นเหรอ เครื่อง หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เกมพาฉันไปเล่น Full เอช ดี Warzone สองจุดศูนย์ ที่ เจ็ดสิบห้า เฟรมงั้นเหรอ เฮ้ย มันก็โอเคไม่ใช่เหรอวะ ถ้าเทียบกับ โอ้โห เฮ้ย ผมพูดเลยนะไม่ได้แย่นะครับ เมื่อเทียบกับราคานะ นะ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับที่ FiveM ครับ ประเทศ Familiar City ครับท่านผู้ชมครับ Full เอช ดี ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ ครับ เอฟ เอ็กซ์ เอ เป็น on เอฟ เอส เอ เป็น off ครับ อุ้ย เปิดกระเป๋าหน่วงไหม นิดนึง เอ้ย ไม่หน่วงหรอวะ โทรศัพท์หน่วงไหม ไม่หน่วง เฮ้ย เอาดี คนเล่นหน่วง ไม่หน่วง เอาดี หนึ่งร้อยสิบ เฟรมอยู่คนเดียว มันไม่ได้แย่หรือเปล่าฮะ เนี่ย หกสิบเอ็ด เฟรมที่เรเบลนะ ไม่ได้แย่นะ เนี่ยปรับ high ทั้งหมดอะ ไม่ได้แย่เลยหรือเปล่า อุ้ย อ่ะถ้าสมมติว่า หมื่นสี่พัน อยากเล่นวาโล เอาลองดูวาโลไหม Full เอช ดี ครับ ปรับเป็นต่ำสุดครับ Full เอช ดี ปรับต่ำสุดครับสำหรับ Valorant นั่นเองฮะ ก็ประมาณ สองร้อย บวกนะ เนี่ยเล่นวาโลกับเพื่อนได้ เปิดตี้เล่นกับเพื่อนได้ขำๆเนี่ย เนี่ยเปิดตี้เล่นกับเพื่อนได้ เปิดตี้เล่นกับเพื่อนได้เห็นป่ะไม่ได้แย่ ผมว่า frame rate ในจุดจุดนี้ไม่ได้แย่ Overwatch ทู ครับ option ตรงนี้ฮะ Full เอช ดี นะ Full เอช ดี กราฟิกเป็น High นะครับ ดังนั้นนี่คือ Full เอช ดี ปรับ High Frame Rate หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม อยู่คนเดียว โอ้โห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม โอ้โหเจอกูลวงกูใส่ยับเลยเสือดูดิ กูยิงฟรี มือปืนยืนฟรีจัด ยืนฟรีจัด ยืนฟรีจัด ไหวชิล frame rate ไม่ตก ฟรีจัด ฟรีจัด โอ้โห ต่อไป เอฟ เอ็ด นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ไปดูกันฮะ วิดีโอ Full เอช ดี Full เอช ดี ปรับภาพเป็นยังไง เป็นยังไง Medium Medium Low Medium นะ ไม่ถึงขนาดต่ำสุดนะ เป็นกลางนะครับ หนึ่งร้อยห้า เฟรม หนึ่งร้อยหก เฟรม เฮ้ย โอเคนะ ไม่แย่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เฟรมนะ นี่ให้ดูนะ เฮ้ย ไม่แย่ โอเค เฮ้ย อยากรู้ Cyberpunk ปะถ้ามันเล่นได้นะเว้ย มันจะกลายเป็นเกมแรกของ I have เลยไอ้ยมันเป็นเครื่องที่ถูกสุดของ I have เลยที่แม่งกด Cyberpunk ได้ คอยดูแล้วกัน Cyberpunk ปรับต่ำสุดครับ เปิด เอฟ เอส อาร์ ที่ balance ครับ ที่ Full เอช ดี นะครับ อ่ะ อุ้ย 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 เอาไง ยังไง ไอเสือยังไง ฝืนได้ เล่นได้หรือเปล่า เอายังไง Full เอช ดี Full เอช ดี ต่ำสุด เอายังไง เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอาดี เอาดี เออ เฮ้ย น่าสนใจจัดเลยนะสำหรับ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด เล่นได้ซะงั้นครับ เห็นว่า สี่สิบ เฟรมไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่นะเว้ย เห็นว่านี่คือ Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ เราจะไป test ดูครับสำหรับ Forza Horizon ห้า การปรับภาพ Full เอช ดี ครับ ปรับ High เว้ย เอาดีๆ แปดสิบ กว่าเฟรม เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม ยังไม่หยุด ยังคงไหวที่พายุทะเลทราย แล้วแซงไปทั่ว แล้วแซงไปทั่วตอนนี้ยังไม่หยุดแค่นี้สำหรับ Corvette ซี แปด ทะเบียน iHAVECPU คันนี้ ดังนั้น CPU ฮะ จะเป็น AMD Ryzen สาม สี่พันหนึ่งร้อย ฮะ สี่พันหนึ่งร้อย ตัวนี้ สี่ core แปด thread Turbo สี่จุดศูนย์ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดเนี่ย เอ็ม เอส ไอ เอ สามสองศูนย์ เอ็ม Pro วี เอช Chipset เป็น เอ สามสองศูนย์ ตัวเริ่มต้นทุกอย่างนะครับ แรมเป็น สิบหก กิก Dual Channel จาก Kingston Fury Beast ฮะ สิบหก กิก bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ดันบนระบบ Dual Channel สามพันสองร้อย ฮะ แล้วตัวการ์ดจอครับเป็น PNY GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ตัวนี้จาก PNY GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ ครับ Turing นะ RAM สี่ กิก จี ดี อาร์ หก Power Supply ครับ ASA ครับ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ แปดสิบ plus bronze ฮะ ถ้าคุณไปค้นเนี่ยในเว็บไซต์ แปดสิบ plus certification เนี่ย คุณจะเจอยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะ แล้วก็ storage ครับ เป็น เอส เอส ดี สองร้อยสี่สิบ กิก ในอนาคตเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น NVMe เคส Xigmatek Vortex Arctic สีขาวเคสแบบนี้ เฮ้ย เคสสวยนะ ไม่ได้แย่นะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู ซี พี ยู Z กันดีกว่า Ryzen สาม นะครับท่านผู้ชมฮะ Ryzen สาม ครับ สี่พันหนึ่งร้อย ครับ สี่ core แปด thread ตรงนี้นะ cache ไม่เยอะนะ สี่ เมกแต่มี สี่ core แปด thread Turbo สูงสุด สี่จุดหนึ่ง ครับ สี่ core แปด thread ใน เอ เอ็ม โฟร์ ฮะ เมนบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ เอ สามสองศูนย์ ฮะ พี ซี ไอ สี่จุดศูนย์ ฮะ การ์ดจอรันบน สามจุดศูนย์ ครับ Memory เป็น ดี ดี อาร์ โฟร์ ฮะ สิบหก กิก Dual Channel Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ และแรมจาก Kingston สิบหก กิก การ์ดจอเป็น PNY GeForce GTX หนึ่งหกห้าศูนย์ RAM สี่ กิก จี ดี อาร์ หก จาก Samsung หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต CUDA Core แปดร้อยเก้าสิบหก นะครับ ยังไงสุดท้ายผมมองว่าเครื่องนี้สามารถตอบโจทย์ได้ที่งบประมาณที่ไม่ได้สูงจนเกินไปนัก หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย แล้วอย่างที่ผมบอกเป็นของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม สาม ปีด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ